วันนี้นะคะมิจะพาทุกคนมาชม TOYOTA CH-R ตัวท็อปสุดในรุ่นบอกเลยนะคะ คันนี้ใครที่เคยเล็งไว้นะ รถคันนี้จดทะเบียนเมื่อปี 2562 ค่ะ หรือว่าปี 2019 ตัวท็อปสุดนะคะ เป็นรุ่น 1.8 Hybrid บอกเลยนะคะว่าผ่านเจ้าของมาแค่เจ้าเดียวมือเดียวเท่านั้นและเพิ่งผ่อนเสร็จเลยนะ ตัวนี้นะคะให้ทุกคนมาดูสภาพชมก่อนชงก่อนว่าน้องหน้าตาเป็นยังไงบ้าง อุ๊ยแม็กเหมือนจะไม่เดิมนะคะ เพราะว่ารถจะไม่มีแรงวิ่งเนาะ แม็กเป็นของอะไรเนี่ย MSS นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมีร่องรอยนิดหน่อยนะ เดี๋ยวมิ้นเก็บรายละเอียดให้นะคะ ชุดแต่งรอบคันเขามีการเคลือบนะคะนี่ ตัว 3M นะคะ เคลือบมาให้ด้วยนะด้านหลังนะคะ ร่องรอยของน้องนะ โดยรวมทั่วไปข้างหลังไม่ค่อยมีอะไรนะคะแม็กก็มีรอยบ้างตามการใช้งาน เพราะว่าซื้อมาใช้ไม่ได้ซื้อมาจอดเนาะ นี่นะคะสัญลักษณ์ไฮบริดต่างๆใดๆ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูในส่วนของด้านหน้าในส่วนของห้องเครื่องก่อนนะคะ ว่าเขามีชนหนักมาไหม ด้านหน้าที่สังเกตเห็นเลยนะคะร่องรอยประสบการณ์น้องก็มีค่อนข้างพอสมควรในช่วงของด้านล่างเนาะน่าจะขับแล้วแบบหินกระเด็นใส่นะคะ ด้านบนมีร่องรอยนิดหน่อยเดี๋ยวมิ้นเก็บให้เพราะว่าคันนี้มีประกันชั้นหนึ่งนะคะอ่ะ เปิดยังไงนะโอเคเจอแล้วนะคะนี่นะคะ เปิดไม่ได้นี่คือเสียชาติเกิดหมดนะคะ ดูข้างหน้าค่ะโอ้โห คันนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยการชนหนักเลย โอ้ ดูดิ ใหม่มาก ใหม่จริงๆ <coughs> ขอบนะคะ รอยน็อตไม่มีโดนถอดใดๆเลย เช็คประวัติประกันชั้นหนึ่งได้เลยดูสิ รอยอาร์คเดิมๆจากโรงงานนะคะ ฝากระโปรงไม่มีถอดค่ะ โอ้โห บางๆใสๆนะคะ นี่ เคาะด้วยเล็บยังรู้สึกว่าบางมากๆนะ ด้านหน้าน้องมีเซ็นเซอร์กี่จุดเอ่ยขออนุญาตนับนิดนึงนะ ติดนิสัยนะคะ นับเซ็นเซอร์เบนบ่อย 1 2 3 และก็ 4 ตรงนี้นะคะ ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์อยู่ 4 จุด แล้วก็ร่องรอยประสบการณ์นะคะ ด้านล่างเนาะสปอยเลอร์อะไรต่างๆ ก็ปกติอย่างที่บอกซื้อมาใช้ไม่ได้ซื้อมาจอดนะคะอ่ะแล้วคันนี้เนี่ยมาดูในฝั่งของคนขับกันบ้าง ขับมันโทรมไหมนะ มันเป็นยังไงคะน้องมิ้น ด้านหน้าไม่มีชนหนัก อันนี้เนี่ยเขามีการคว่ำมาไหม พลิกคว่ำไหมคะน้องมิ้น ขออนุญาตแกะนะคะ ด้วยความโตโยต้าเนี่ยสู้ชีวิต เบามาก เพราะว่ามันแกะง่ายนี่ เฮ้ยรอยอาร์คเดิมๆจากโรงงานเนี่ยบอกเลยนะคะ แดงไม่แพ้เล็บเราเลย อ่ะแล้วก็เห็นปะ เฮ้ยเดิมๆเสาเอแกะได้ไหมนะ ขออนุญาตนิดนึงนะคะ ด้วยความเป็นโตโยต้าอุ๊ยแกะได้อีกแล้วค่ะ อ่ะดูข้างในนะคะเสา A นะคะ ไม่มีร่องรอยการชนนะคะรอยบุต่างๆยังอยู่ขออนุญาตจริงๆมันเป็นคนที่ชอบแกะไง ชอบแกะอุ๊ยแต่ว่าเขามี side airbag ด้วยนะอุ๊ยนี่ไงถุงลมเนี่ยที่เราเห็นตรงนี้นะคะ เห็นปะเขาบอกว่าเสา A มี side airbag เนี่ยคือถุงลมนิรภัยของรถเว้ยซึ่ง <laughs> เราแกะดูได้อะโทษขอโทษทีพอดีที่บ้านเป็นเต็นท์นะคะ <laughs> แล้วก็ปิดเหมือนเดิมเห็นปะอยากให้ตากล้องส่องตรงนู้นจังเลยเห็นปะเขามีเขียนว่า side airbag นะคะ เห็นปะซูมนิดนึง นี่นะเห็นปะเขามี side airbag ที่เสา A นะคะ เนี่ยก็คือไม่มีการชน airbag ยังอยู่ค่ะทุกคนไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำนะคะ มาดูข้างหลังกันบ้างอุ้ยเปิดตรงไหนคะน้องมินอ๋อเปิดตรงนี้นะคะปุ๊บ วิธีการเปิดของเขาจะคล้ายๆกับ HRV เจ้าของเดิมเนี่ยดูแลรักษาดีมากๆสังเกตจากตรงไหนรู้ไหมพรมกระดุมค่ะที่เป็นสีเดียวกับรถเลยนะคะแล้วก็ โอ้โหใส่มาแน่นทุกแมททุกจุด เบาะข้างหลังนะคะเป็นเบาะหนังที่ดูแลรักษาอย่างดีดูทรงไม่ค่อยมีคนนั่งเลยนะแม้แต่รอยบันไดนะคะรอยเหยียบเนี่ยยังน้อยมากๆจะรู้ว่ารถคันนี้เนี่ยใช้หนักไม่หนักให้ดูอะไรรู้ไหมดูบันไดเหยียบ ดูที่เปิดประตูถ้ามันใช้เยอะๆรอยเล็บเยอะนะคะปกตินะอันเนี้ย เท่าที่เห็นนะคะเขาเนี่ยใส่คืนนิดนึงเดี๋ยวจะปิดให้ดูที่ประตูข้างหน้าของส่วนคนขับ เจ้าของเดิมค่อนข้างดูแลดีเพราะว่าเห็นไหมพรมกระดุมเบาะไม่มีการฉีกขาดนะคะเบาะตรงนี้เขาเลื่อนด้วยไฟฟ้าหรือเปล่าอันนี้ใช่ไหมมีนิดนึง อันนี้ว่าทำอะไรอ่ะ อ๋อไม่ใช่ขอโทษ ไม่ได้ไฟฟ้าพอดีติดนิสัยรีวิวเวนนะคะเขามีนี่ด้วย <coughs> แอร์แบ็กที่ขอบข้างๆนะคะก็ถือว่า TOYOTA ก็ให้มาเยอะอยู่นะอันนี้อ๋อมันเลื่อนอย่างนี้นะคะ โอเคมันเลื่อนแบบนี้นะ แล้วก็ที่คนขับใช้เยอะไหมคะแป๊บนึงใส่คืน นี่ นี่เห็นปะ เนี่ยรอยมือรอยเล็บจะมีแค่เฉพาะตรงส่วนนี้นะคะซึ่ง ดูทรงก็ไม่ได้โทรมมากนะเพราะว่าถ้าโทรมเนี่ยรอยเล็บมันจะหนักกว่านี้นะคะมาดูในส่วนข้างหลังกันหน่อย ส่วนข้างหลังเปิดตรงไหนคะเนี่ยข้างหลังก่อนเปิดขอแนะนำให้ดูเซ็นเซอร์ก่อนนะคะเซ็นเซอร์ถอยด้านหลังจะมีอยู่ 4.1 2 3 4 นะคะ <coughs> กดเปิดตรงนี้ซึ่งเสียดายเนาะไม่ได้หาฝาท้ายไฟฟ้าไม่นะคะออกแรงนิดนึงค่ะเปิดนะคะ โอ้โห ข้างหลังนะคะรอยอาร์คเดิมๆทุกจุดทุกเม็ดแล้วก็ โอ้ยบางมาก แล้วก็ติดนี่พรมกระดุมมาอย่างแน่นหนาสาหัสขออนุญาตไม่แกะได้ไหมเล็บจะหลุดแทนพรมนะคะ เพราะว่าเนี่ยดูสิ ตีนตุ๊กแกก็คือแน่นแน่นมากๆนะคะ ก็ถือว่าเจ้าของคนเดิมเนี่ยดูแลรักษาน้องดีพอสมควร สาเหตุการเปลี่ยนรถก็คือเบื่อค่ะ คนมันมีตังค์ทำยังไงได้เนาะนี่นะคะข้างหลัง นะมีพรมกระดุมนะคะดูข้างล่าง นี่โอ้ยอุปกรณ์อย่างอื่นอยู่ครบนะคะ ยังอะไหล่ไม่แถมให้แล้วนะ รุ่นนี้เขามีเป็นชุดปะยางนะคะ ไม่แกะต่อแล้วนะ ติดแล้วนะคะ เล็บจะหักค่ะไม่ใช่อะไรเนาะ ขอบเดิมทุกจุดนะคะ ฝาค้ำ ที่ค้ำฝากระโปรงท้ายไม่เสียโช้คยังดีอยู่นะคะอ่ะ ดูคนนั่งด้านหลังฝั่งนี้บ้างดีกว่า อาจจะมืดนิดนึงแต่กล้องอาจจะต้อง ระวังแสงนะคะ เบาะข้างหลังฝั่งคนนั่งด้านหลัง ก็ยังถือว่าใหม่ดูดิ รอยเหยียบคือน้อยมากนะคะคันนี้บอกเลยว่าสภาพนางฟ้าสวยกว่าหนูหนูบอกเลยว่าคันนี้นะคะ เปิดดูในส่วนของคนนั่งด้านข้างกันบ้าง นี่ ฉันชอบตรงนี้นะ ที่เจ้าของเดิมเนี่ยเขาใส่มาเพื่อกันรอยเล็บ ดูรอยเล็บก่อน เห็นไหมรอยเล็บเนี่ยน้อยมาก แสดงว่าขับแค่คนเดียวนะคะ คนนั่งข้างๆไม่ค่อยได้ใช้ ดูดิ สภาพโดยรวมทั่วไปเบาะเป็นลักษณะกึ่ง bucket seat นะคะ โอ้ใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในกันบ้างว่า เนี่ยเรารีวิวสภาพภายนอกชมก่อนชงกันแล้วเนาะภายในเป็นยังไงเดี๋ยวมิ้นพาทุกคนไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
มาดูภายในกันบ้างนะคะ มินต้องบอกเลยนะว่าปุ่ม Push Start อยู่ตรงนี้นะคะ แค่เราขึ้นรถนะเหยียบเบรกแล้วกด power นะคะ รถก็จะสตาร์ทติดขึ้นมานะ ด้วยความที่เขาเป็นไฮบริดนะคะ เขาก็จะไม่ค่อยมีเสียง แต่เขาจะขึ้นนี่ค่ะ ready นะคะ นี่ระบบต่างๆขึ้นมานะที่มี standby อยู่นะคะ BSN Blind Spot เนาะ นี่เนาะตรงนี้นะคะเขาจะมีไฟเขียวๆติด <coughs> นะ เลขไมล์คันนี้นะคะ วิ่งอยู่ที่ 134,278 กิโลเมตร ซึ่งเป็นเลขไมล์จริงนะคะ ลูกค้าสามารถเอาไปเช็คกับตัว ใช้ตัวเลขตัวถังเนาะเช็คกับทาง TOYOTA ได้เลยนะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ซึ่งนี่ ฝั่งซ้ายเร่งเสียงเบาเสียงได้นะคะนี่นะ touch screen ได้วิทยุเดิมๆจากโรงงานนะคะ <coughs> ซ้ายมือนะคะ เอาไว้กดดูทริปค่ะเนาะทริปตรงนี้อยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะคะทริป A ทริป B นะคะ กดดูจากตรงนี้ได้เลยนะ นะคะ นี่เนาะนี่มีระบบการออกนอกเลนนะคะ นี่นะ นี่กดตรงนี้ได้นะ นี่นะคะ เซ็นเซอร์นะคะ การชนนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ด้านล่างคืออะไรคะน้องมิ้น อันนี้นะคะฟิลนะคะ ก็เป็นเรดาร์ที่เขาเรียกว่าเป็นเหมือนเรดาร์ที่จับคันหน้าว่าเขาขับเท่าไหร่แล้วเราขับตามเนี่ยจะได้ไม่ชนเขาได้ความเร็วเท่ากันนะตรงนี้เป็นเรดาร์เซ็นเซอร์ของการขับขี่นะคะ ก็เขาเรียกว่าอะไรนะ Cruise Control ที่เป็นเรดาร์ Cruise Control นะคะ ไฟนะคะจะมีไฟหน้าอัตโนมัตินะคะ ซึ่งสามารถปรับ auto ได้อยู่ในฝั่งขวามือนะคะ ส่วนฝั่งซ้ายมือนะคะเขามี auto ในส่วนของปัดน้ำฝนด้วยค่ะ นี่นะ ปัดน้ำฝนมี auto นะคะ เนี่ยตอนนี้เราจะได้ยินเสียงรถคือเงียบมากเสียงข้างบ้านคือดังกว่าเรามากนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะ ด้วยความที่เขาเป็นไฮบริดนะคะ เขาก็จะแบบดับตัวเองได้เลยที่แบบว่าเบาเสียงที่สุดนะคะนี่นะ แล้วก็เนี่ยมินจะเปิดให้ดูนิดนึงนี่ ฝั่งนี่เห็นไหมถ้าสังเกตดีๆเราจะเห็นตรงนี้นะคะ มีไฟสีส้มๆก็คือ feel แบบรถมาด้านข้างนะคะเขาก็จะมีไฟติดนะคะพับกระจกนะคะ สามารถกดได้นี่พับกระจกไฟฟ้านะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยถ้าสังเกตดีๆทุกคนจะเห็นตรงนี้นะ เห็นปะ ตรงจุดที่เป็นตัวเอากระจกขึ้นกระจกลงนะคะ ที่คนขับค่ะ สามารถทำให้เป็น auto ได้หมดเลย เอาลงนะคะ ด้านหลังเอ่ยนะคะ ก็สามารถเอาลงอัตโนมัติได้นะ กดนอกจากคนขับจะเป็นอัตโนมัติแล้วนะคะ คนนั่งคนอื่นก็สามารถอัตโนมัติได้ด้วยนะ นี่นะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ขออนุญาตเข้ามาในส่วนของคอนโซลตรงกลางกันบ้าง <coughs> คอนโซลตรงกลางทำอะไรได้บ้างคะน้องมิ้น อันนี้นะคะเป็นวิทยุเดิมจากโรงงานที่ TOYOTA ให้มาเลย touch screen ได้นะคะนำทางระบบนำทางได้ส่วนมากมินไม่ค่อยชอบใช้ระบบนำทางในรถเท่าไหร่ มินจะชอบต่อกับโทรศัพท์เลยนะคะ นี่ นะ ปรับ เอนได้อ่ะเอียงขึ้น นี่ยังลง ปรับได้นะคะ มีใส่แผ่นดิสได้ อ๋อ นี่นะคะเขามีให้ใส่ SD card ตรงนี้นะคะ เป็นถาดเลยนะคะ นี่ ตรงนี้นะ ไม่แขะได้ไหมเดี๋ยวเล็บพัง <laughs> นี่นะคะปิดหน้าจอ กดปิดเขาก็จะสามารถปิดของเขาได้เองนะคะด้านข้างๆนะคะ ที่เสียบ USB นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นรุ่นเก่าเนาะ แล้วก็แอปพลิเคชัน นี่ค่ะ สามารถต่อโทรศัพท์ได้นะคะ ด้วยวิธีการบลูทูธจะง่ายที่สุดนะ widget ต่างๆนะคะ นี่นะ อ๋อ มีMiracast ด้วยนะคะ รูปถ่ายนะคะใดๆส่วนใหญ่ที่จะได้ใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆนะคะ ก็น่าจะต้องเป็นตัวเนี่ย My Service กับตัวของ มันต้องต่อเน็ตนะคะนี่ กับตัวของตัวนี้ค่ะบลูทูธนะคะที่ใช้ในชีวิตจริงในชีวิตประจำวันส่วนตัวแล้วเนี่ยใช้บลูทูธเป็นหลักนะคะขยับลงมาในส่วนของช่องแอร์นะคะมีการแต่ง Kevlar มาตรงกลางนะ ก็ดูทันสมัยขึ้นแล้วก็การแต่งคอนโซลสีดำนะคะแล้วก็ตัดโครเมียมตรงนี้มินก็รู้สึกว่ามันดูทันสมัยดีแล้วขอบด้านข้างลายอะไรอะเรียกว่าลายอะไรไม่รู้แต่ก็สวยนะ
ข้าวหลามตัดปะ
feel ข้าวหลามตัดนะคะก็สวยนะคะแล้วก็ <coughs> ตรงหัวเกียร์นะคะตรงนี้ลองมาดูข้างล่างนะอันนี้เป็นแบบพวกปุ่มเกี่ยวกับควบคุมของแอร์ต่างๆซึ่งแอร์เฮ้ย แกเขาให้แยกฝั่งซ้ายขวามาเหมือนแคมรี่เลยนะคะนะแอร์ด้านหน้านะคะกด auto ได้ไม่เอาดีกว่าเย็น นะคะนี่นะคะปรับได้นะปุ่มโหมดต่างๆก็สามารถเลื่อนตรงนี้ได้เลยแล้วก็นี่ค่ะเราสามารถแยกซ้ายแยกขวาได้นะคะแต่ถ้าเราไม่อันนี้กด dual ก็คือเขาก็จะแบบแอร์ฝั่งสองฝั่งเนี่ยก็คือทำงานเป็นอุณหภูมิเดียวกันเลยนะคะ มีแบบ Eco Mode ด้วยอ่ะ ของเล่นก็ดูเยอะอยู่นะว่าไม่ได้นี่ก็คือการปิดแอร์เปิดแอร์นะคะปิดช่องแอร์ก็คือเลื่อนนะปิดนี่ขออนุญาตปิดอีกหนึ่งนะลงมาดูข้างล่างนี่เขามีช่องตรงนี้ด้วยนะคะมีรีโมทมาให้ทำไมไม่ได้ใช้นะคะไม่ได้นอนอยู่บ้านขับรถลำบากที่การกดรีโมทกดเองเลยดีกว่าแก้วน้ำนะคะใส่แก้วเยติได้1ใบตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นเกียร์ค่ะซึ่งเกียร์นะคะมีอยู่1 2 3 4 5 เกียร์ด้วยกัน P นะคะเกียร์ park นะคะเกียร์ถอย ลองใส่เกียร์ถอยนิดนึงนี่มีหน้าจอด้านหลังนะคะซึ่งเป็นจอถอยซึ่งสามารถมองจากตรงนี้ได้เลย touch ได้ดูซ้าย ดูขวา ซ้ายขวาค่ะอุ้ยเลิศอ่ะเอ้ยได้นะอันนี้ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ให้มาก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่ได้ใช้นะคะเกียร์ว่างนะคะ แล้วก็นี่เกียร์ D นะคะ แล้วก็นี่เกียร์ B สมัยก่อนเราจะนิยมไม่ใช่สิเราจะคุ้นเคยกันในความของเกียร์ low หรือตัว L นะคะตอนนี้ก็จะเป็นใช้เป็นตัว B มาแทนนะคะ นี่นะแล้วก็เบรกมือนะคะเป็นเบรกมือไฟฟ้าซึ่งเขาจะขึ้นอัตโนมัติแบบนี้นะคะให้ฟังก์ชัน Auto Brake Hold มาด้วยซึ่งเวลาที่เราขับนะคะติดไฟเขียวไฟแดง <coughs> ตรงนี้เนี่ยก็สามารถกด hold ไว้ได้เลยถ้าเรากดนะคะสีเขียวจะขึ้นในหน้าจอค่ะว่าคำว่า hold ขึ้นมานะตรงนี้ <coughs> เห็นไหม แล้วก็ EV ค่ะความ EV mode ของเขาคือเขาสามารถใช้ EV mode ได้ถ้าเราวิ่งนะคะแล้วชาร์จแบตเตอรี่ก่อนแบตเตอรี่ไฮบริดของเขานะคะรับประกันอยู่ที่10 ปีอันเนี้ยมินไม่จอดไม่ค่อยได้ชาร์จเนาะรถตัวมันก็ไม่ได้ชาร์จตัวเองนะคะก็เหมือนกับไดนาโมไม่ได้ปั่นนะก็ทำให้ตัวแบตตัวเนี้ยใช้ยังไม่ได้แล้วแต่ต้องเติมน้ำมันก่อนนะเพราะว่าคันนี้เพิ่งมานะคะแล้วก็ที่วางแก้วตรงนี้อีกใบหนึ่งนะได้แก้ว2ใบนะคะแล้วก็ตรงกลางนะคะมีที่เสียบไฟนะ120 โวลต์แต่ว่าต้องมีหัวแปลงนะคะ ไม่ใช่ 120 โวลต์ 12 โวลต์ 120 วัตต์นะคะ ก็สามารถใช้กับโทรศัพท์เราได้นะ วางแขนนะคะ ได้อยู่นะ เป็นพลาสติกนะคะ ไม่เหนียวนะ ลำดับคันนี้นี่ค่ะ หน้าตาของกุญแจน้องจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ นะ ซึ่งหลายคนสงสัยรูข้างๆเกียร์ไว้ทำอะไรคะน้องมิ้น รูข้างๆเกียร์นะคะ สมมุติว่าเราจอดขวางชาวบ้านนะคะ มิ้นขออนุญาตดึงนี่ค่ะ กุญแจนะ แล้วเสียบเข้าไปนะคะปุ๊บ กดนะคะ เพื่อให้เราปลดเกียร์ว่างได้นะ ก็เป็นรูไว้สำหรับปลดเกียร์ว่างนะคะ นี่ TOYOTA CH-R คันนี้ นี่ เห็นปะเขานะคะ ถ้าเกิดว่าปรับแล้วเนี่ย ตัวนี้นะ เขาก็จะแบบ สามารถเร่งเครื่องตัวเองได้ด้วยนะ ราคาค่าตัวน้องนะคะ ออกใหม่ล้านกว่าบาท ตอนนี้เหลือแค่ 659,000 บาท แต่บอกก่อนนะ เดี๋ยวมิ้นสปารถให้ทั้งคันนะคะ พร้อมกับเก็บสีเก็บรายละเอียดเนาะ แล้วก็เก็บแม็กให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่มองหาและอยากได้ CHR ตัวท็อปออกใหม่ล้านกว่า เฮ้ยมันแพงไป มานี่ดีกว่าค่ะ save ค่าใช้จ่ายไปได้เยอะนะคะ 659,000 บาทนะคะ ตัวนี้จดทะเบียนเมื่อปี 2019 หรือ 2562 ค่ะ ผ่านเจ้าของมาแค่คนเดียวนะคะ 1,800 ซีซี 98 แรงม้า แล้วก็มีแรงม้าจากเจ้าตัวไฮบริดมาช่วยอีก 72 นะ รวมทั้งหมด 120 กว่าแรง ก็สำหรับใครที่ชอบรถที่เป็นแบบไฮบริดนะคะ เป็นลูกผสมนะ ก็ดูคันนี้ไว้ก่อนได้นะ สนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม add ไลน์หามิ้นค่ะ @khoncm ผ่อนเริ่มต้นที่ 1857 บาทนะคะ ย้ำว่าอันนี้เป็นค่างวดเริ่มต้นนะคะ ตัวนี้ยังไม่รวมกับค่าประกันชีวิต และก็ประกันต่างๆ ซึ่งถ้าลูกค้าซื้อแบบจัดไฟแนนซ์ตรงนี้จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมขึ้นมา ฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ลูกค้าที่เคยมีเครดิตนะคะ ผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดตัวนี้สามารถ ฟรีดาวน์ได้เลย แล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.79% เท่านั้น สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม อยากเห็นรถคันนี้ตัวจริงหน้าตาเป็นยังไงบ้าง โทรหามิ้นก่อน 063-464-6041 หรือว่า 063-464-6042 ค่ะ